สวัสดีทุกคนนะผมกรณีนะครับเรากลับมาอยู่กันในเกม Minecraft กันนะครับวันนี้นะครับเรากลับมาเปิด Lucky Block กันนะครับผมซึ่ง Lucky Block ที่เรามาเปิดวันนี้ครับเราก็ชื่อ Lucky Block ว่าอ่านไม่ออกนะครับผมบอยอ่านออกไหม
อ๋อ
อ่านว่า
อ่านว่าอะไรวะ
ก็ อ่านว่าอะไรนะ
อ่านว่ามีซันมีมีมีฮัส
อย่าพยายามเลย <laughs> ช่างมันเถอะละกันไอ้ว่ามันก็คือ Lucky Block นะครับวันนี้นะ ครับเราจะมาเปิด Lucky อะไรเลย
Lucky Block อันนี้เว้ย
Lucky Block อะไรเนี่ย
Lucky Block Lucky Block command block
แล้วก็วันนี้นะครับเรามาสู้กับอะไรรู้ไหมอันนี้คืออะไร
พริกไทยดำ
ตามพี่ของเราเหมือนเดิมนะเราจะมาแลกกล่องเปิดนะครับผมเป็นไงกล่องแบบโอ้โหสวยงามตารักกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวโอเคมาหนึ่งสองซุยอู้ได้ทองมาเพื่อนที่ดีที่สุดตลอดไปอ้าวมีเพื่อนใหม่แล้วเหรอ
ว้าว เอ้ยกูมีเพื่อนใหม่แล้วแล้วก่อนเพื่อนบ๊ายบาย
<laughs> ทำไมมีเพื่อนใหม่เร็วจังเลยอะ
เรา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  ว้ายเหี้ย
ว้าย เราบวกเป็นอ่าเป็นหนึ่งร้อยก่อนนะครับไม่รู้จะบวกได้หรือเปล่าอ่ะเอาบล็อกทองบวกปุ๊บอ้าว
กูว่าไม่มีมันไม่มีอะไรแน่เลย
บอย
นะ
Lucky Block บวกไม่ได้นะ
ว้าวมันต้อง command block บอกเว้ย
เช่าเลย
บอก
เออว่ะ
command มันบอก
แล้วเราจะได้ command block ไหมหุย
ได้หรอ
ไอ้มันหนีไปก่อนเอ้ยไม่โดนอืมจะสาจะปายาดีให้ไม่เอาหลบได้ไงอ่ะ หุยธนูโอ้ยโอ้ยติดพิษเลยโอ้ย
ใช่ หรือแลบบี
กระต่ายนะก้าโอ้ยลืมไปเวอร์ชันที่ตีรวมไม่ได้
damage ไม่อะไรมากเลย
damage อะไรกระต่ายเหรอ
เออ
ไก่อะไรเนี่ยอ้าวไม่มีอะไรแค่เป็นชื่อเฉยตีสกิดทีเดียวมือสกิดทีเดียวคือตาย
ฮะยังไม่ทันทำอะไรอุ้ยพริกไทย
โดนพริกไทยค่ะโอ้ยพริกไทยหลุดออกมา <laughs> เออเห็นไหมมันจาแล้วมันระเบิดนะครับโอเค
อะไรอย่างงี้ก็เราเราทุกคนก็เห็น spoil แล้วดิโอ
ไม่นะ
อ๋อมันไม่ได้จามถ้ามึงเหยียบมันจะระเบิด
ใช่เหรอโอเค
มันจะมีวางอะไรอยู่อะ
ได้โล่มานะครับ
ลองเหยียบดูดิเนี่ยเนี่ย
ไหน เอ้ยอ๋อเออว่ะทำไมบอยฉลาดจังเลยวะปึ๊บวาย
แต่ถ้าเราสู้ในนั้นอะกูว่าแค่มันวางอะไรแล้วก็เหยียบเลยกูว่าตายหมด
นั่นแหละเราจะให้มันกระเด็นออกมาไงโอเคครับกล่องนี้ได้อะไรเอ้ยพริกไทยอย่าอย่าพ่นระเบิดนะโอเคเราขุดระเบิดมันออกโอ้ยจะตายเนี่ยฮึบ แต่ว่าเราจะสู้กับพริกไทยเยอะขนาดนั้นได้หรือเปล่าประเด็น
ได้ระดับกูแล้วดู
<laughs> เอาไปวางใต้ตีน
แทงมันระเบิดแล้ว
โอ้ยชุดก็
ไอ้มันขุดได้เด้อวะ
ใช่มันขุดได้โอ้ยกระต่ายน้อย
คิดเลย
กระต่ายน้อยอุ้ยแกะอะไรเนี่ย
โอ้ยอย่า ไม่มีใครทำซอมบี้ทำอะไรกูไม่ได้แล้วเพื่อน
โอ้ยมันสะท้อนกลับด้วยอ่ะ ปึ๊บอุ้ยน้องแมวอุ้ยผักพวกแมวไล่กัดเลยบอยแมวมันกัดไม่ได้ไม่เหมือนชีวิตจริงโอ้ยมันมาอีกแล้วพริกไทยมันมาได้ไงเนี่ย
แมวแมวชีวิตจริงมันไม่กัดเขาควรไอ้สัตว์
เออนั่นแหละ
ไอ้ขุดได้ไหน
<laughs> นายจะพริกไทยมาแก้เราอย่างนั้นเหรอโอ้ย
โอ
มีอะไรมันบอกว่ามีอะไรกำลังมาอะไรกำลังมาเหรออุ้ยอุ้ยกูรู้แล้วอะไรกำลังมา
้
<laughs> ซอมบี้
วาย
นำโดมมาทึบกลับบ้านมาด้วยปึ๊บโดมมาทึบก็คือไอ้ที่มันส่องแสงนี่แหละ ทองอีกแล้วครับเสียดายมันบวกไม่ได้อ่ะ
Welcome to Realm
ปึ๊บ ที เอ็น ที เราวางแม่งเลย <laughs> อุ้ยแฮมเบอร์เกอร์บอย
ฮะ
แฮมเบอร์เกอร์
คุณได้ไหนทีคุณได้ไหน
ว้ายขุดแล้วโอ้ยไอ้แว็กโอ้เอาได้ไข่เกิดเบคอนกับอะไรมาเนี่ยเสกให้ละ
แก้มแก้มแก้ม
อ๋อเบคอนที่เราสู้กับพิซซ่านั่นเอง
ชอบชอบเสียงมันนะกูก็พากได้เลย
ไหนภาค อะไรเนี่ยหนอนเหรอ โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เราว่าไส้กรอก
ไส้กรอก โอ้ย
ใช่เหรอ
ใช่ มั้ง อ่ะ เอาโล่ให้ พอดีได้โล่มา แทบไม่ได้กันเลย น่าจะกันให้ออโต้เนาะ เพราะว่าบางทีเราก็ลืมกันบ้างอะ
แย่ว่ะ
แย่แล้ววะแค่ลืมกันโล่ โอ้มีอะโอ้สองอัน
คุณดู
<laughs> ตีเข้าไปเนี่ย เอาจะไปตีเข้าวะ
ที่เข้าอะไร
ทำไมได้ยินเสียงรถรถอ่ะ นี่เลือดรถปะเนี่ย
ไม่
เออบอยมีมีคนเมนว่าอยากให้นับเพชรนับทองอ่ะ แต่ว่าเราไม่นับหรอกเนาะ เราเล่นแบบธรรมดาดีกว่า
ไม่ทำครับผมเพราะว่าเราจะไปทำกับคนอื่นแล้วนะ
ใช่ครับ มันซ้ำ
วาย
อะไร โอ้ย
มาเก็บหน่อยมาเก็บหน่อย
ใครจะไปเก็บวะ เก็บช่องโอ้โหมึงอย่าลากกูไปนะ
มึงไงโอ้ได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 ้อันหนึ่ง
ของกูกำลังว่างๆ
เฮ้ยเพื่อน
ว่างๆนี่ไม่ใช่จะไปเก็บนะ อันนี้มันคืออะไรวะ แค่หนังสือ ว้าย อุ้ยของเต็มเลยอ่ะ อ่าอ่าอ่าตลกจังเลย
พี่โดนแกล้งอีกแล้วไอ้พี่บอยเฮีย
อะไรนะ
ไอพี่บอยเฮียแกล้งพี่ดีกูอีกแล้ว
หนีไปไหนล่ะ เอาเอาหมี
เอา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 
หมี เสียงโชค อุ้ยเผลอลงไปเหยียบ อือหือ แหลกเหลือเกิน ดาบหิน damage ห้า ทำไมบอยไม่ทำ clear effect อ่ะ โอ้ย โอ้ย skeleton ถือดาบ
ทับคิวมันง่ายกว่า
อุ้ย skeleton ถือดาบ ไม่ได้นะ เราจะปิดมันไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพริกไทยหาย โอ้ยกูโดนแมวกัด โอ้ยไม่ใช่แมวตัวอะไรเนี่ย
เอ้ยขอบคุณที่ผ่านลงมาเลยเปิดข้างล่างนี่ไม่เคยเปิดมาก่อนเปิดในถ้ำ
กูตามมาหลอกหลอนแล้ว โอ้
ไป
ย
ไป
มีซอมบี้ออกมา
ไป
มีซอมบี้มา
อ้า
ได้ดาบมีอีกแล้วครับ มันเบาอ่ะ ปึ๊บ น้องแมวก็ยัง อุ้ยได้ดาบมา ดาบนี้สามารถบวกได้นะครับ เรามาบวกกันเลยดีกว่า โอเค เราจะเอาร้อยบวกเนาะ อุ้ย อุ้ยตีรอบเดียวตายเลยเหรอ damage โหอีกนะ
เปล่าเปล่าเลือกเลยครึ่งหัวใจ
กากว่ะ โอ้ย โอ้ย
กากว่ะ
อะไรฮะโอ้ย
ว้าย
อะไรฮะ อะไร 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 เอาไมมันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยวะ เอาเอาฟ้าผ่าไปกิน อุ้ยกาก
เหือ
ช่วยไม่ได้นะคนมันกาก
ชุดเกาะมึงชุดเกาะกู
เอ บี ซี
ชุดเกาะกูกับมึงก็กากกากกูอีก
อุ้ย แหมไอ้
โอ้
โอ้ย อันนี้แหละได้เวลาใช้นี้ของมันแล้ว โอ้โห โอ้โห ทุกคนดูที่ของดาบนี้นะครับผม มันสามารถตี splash ได้ นั่นหมายความว่าพริกไทยจะโดนฆ่าแบบ splash
ไฟไหม้ป่า
อุ้ยดาบเรายังโหดเลย ดาบเราตี splash นะเนี่ย โอ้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 ย โอ้โห Ender Pearl มีทำไมไม่ปาไปที่อื่นวะ
เอ็นโหโอ้เออฉลาดอ่ะ
เอ้ย อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ มันได้อะไรมาเนี่ย เอ๊ะ
เฮ้
มีให้กด
เหลือกี่อัน
กดแล้วได้หรอวะ ไม่ได้อะไร มีแต่เพชรทอง โอ๊ย
เหลือกี่อันอ่ะเออ
มึงเหลือกี่กล่อง
สามสิบ
กูเหลือสี่สิบเจ็ดเหลือ
แค่กูเหลือยี่สิบหกแล้วนะ
โอเค โอ้ยจีนที
ทำไมวะคุณเปิดช้าจังวะ
แมวระเบิดแล้วตาย มึงทำแมวกูตาย วายลักกี้บล็อก
แล้วเขาแล้วเขามึงเป็นคนปล่อยไฟใส่แมวมึงเอง
เหรอ
ดูดิแก้มแก้มแก้ม
เอ๊ะ อะไรเนี่ย ดาบนี้ damage ก็คล้ายๆดาบของเรานะครับ แต่แค่ว่าเอฟเฟกต์เราดาบเราจะดีกว่าโอ้ยเจ็บ
โอ
โอ้ย้พริกไทยอีกแล้ว
อย่าทีช่วยด้วยฆ่ามัน
ไม่ช่วยหรอกได้ธนูมาอีกแล้วครับธนูนี่กากไปทิ้งไปว้าย เฮ้ยทำไมพริกไทยมันระเบิดแรงจริงนะว่าไหมมันระเบิดแรงมากเลยอะ เหมือนแบบชุดก่อนแล้วมันไม่กันอะไรเลยอะ โอ้ยเฮ้ยโคตรแรงอะ แรงจริง
เกาะใจมาแล้ว
เดี๋ยวขอบวกไอ้นี่ก่อนดาบกูบวกดาบที่ดาบกูหายเลยอะอ๋อดาบยังอยู่ มึงอย่ามาวางได้ดาบหาย ดาบหายไอ้บอยดาบมันจะหายเฮียจะ โอเคดาบกูยังอยู่
ไอ้เย้ผ่านอ่ะ
โอเคได้ดาบร้อยบวกนะครับ
กูฟาร์มระเบิดแล้วหนึ่งกูฟาร์มระเบิดกัน
ดีแล้วดาบเรายังอยู่เอ้ยหายแล้ว อีไอ
เยี่ยมพี่จิม
เอ้ย มันไม่มีแล้วมันไม่มีแล้วสมแน่โดนกระต่ายกระต่ายกากยาแห่งโชคกินแล้วจะได้โชคดีจะได้ไม่ต้องมีคนมายุ่งไหนบอกโชคดี
โชคร้าย
โอ้ยมันไม่กันเลยเหรอวัดโลกกูเด้อ
ทำไมพี่ทีทำไมพี่โบชอบแกล้งพี่ทีอ่า
อ้าวติดคุกติดคุก ติดคุก ปึ๊บ โอ้โห โอเคเราเหลือสามสิบห้ากล่องแล้วนะครับผม เราเปิดรวดเร็วมากกระต่ายละโอ้ยแฮมเบอร์เกอร์
น้อยจัง
อุ้ยบอยได้ดาบไปนี่ยัง golden
โกลเด้นอะไร
ดาบดาบที่กูถือที่กูใช้ตีอ่ะมียัง
กู ไม่มี
โอเคเดี๋ยว drop ให้แป๊บหนึ่งเปิดก่อน
นี่แค่กูมีระเบิดของไอ้ ไอ้นั่นกูก็
แต่ว่าเราจะขโมยมาได้เหรอ
โหสบาย
เสี่ยงโชคครับผม โอ้ได้ทองกับเหล็กมาปึ๊บ อันนี้ดาบ damage สิบ เราทองไม่พอสิไม่แลกแล้วกัน บอยหมดแล้วเหรอ ว้าย หมดแล้วเหรอ
อย่าง
เอ้ยเอ้ยไอเนี่ยอ๋อหลังหลังเอาดาบไปนี่ดาบกากากเอาไปบวกเองข้างหลังมีพริกไทยมา <laughs> ไม่ใช่มันจะเอาพริกไทยมาแก้กูอีกนะ
อ่า
เดี๋ยวพริกไทยกันเดี๋ยวพริกไทยพริกไทย ขอพริกไทย <laughs> ออกไป ได้แล้ว <laughs> บางครั้งมันก็ขุดแล้วไม่
แย่วะ
drop นะ
อย่างแล้วมันเปอร์เซ็นต์มัน drop มันก็มากกว่าไม่ drop วะ เลยเกียร์รีบเปิดดีแล้วอ่ะ
เหลือสี่สิบกล่อง <laughs> รอเล่นเหลือสิบกล่องแล้วเนี่ยโอเคเราใกล้หมดแล้วนะครับผม เราจะได้อะไรปิดท้ายหรือไม่พวกยา lucky potion โอ้ย อ๋อฟางข้าว โอ้โหอีไม้นี่อีกแล้วอุ้ย อะไรอ่ะ
อะไร อะไรวะ
อุ้ยธนูอย่างเท่เลยอันนี้เป็น lucky ไม microchip ทำอะไรได้อ่ะ
ว้าวอ่านออก
เก่งอะครับไม่โง่โอ้ยปลาได้อือหือปลาแล้วติดเลยกูบอยดูธนูนี่ดิ
ฮะ
ดูธนูสวยเปล่า ไม่มีดิ
ฮะ ฮะไม่มีอ่ะ
อุ้ยมันมีนี่ว่ะ
<laughs>
มีเหรอ
มีเพิ่งเปิดได้มาเตียตอนตอนพูดว่าได้
ไหน ไมโครชิปปลา เอ๊ะก็ไม่มีเห็นมีอะไรเลย จะหมดแล้วนะครับผม
เฮ้ยหูถ้ามึงโดนเมื่อกี้นะ
โอ้ แมวไหม้จนตายแมวกูตายเพียบเลย โอ้ กล่องสุดท้าย หมดแล้วบอยหมดยัง
เด็กตั้งร้อยกล่อง
โอ้เยอะเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอตอนที่พี่บอยเปิดเสร็จกันดีกว่านะครับผมเอาละครับตอนนี้พวกเราก็จัดของแล้วก็พอวิจะไปสู้กับพริกไทยแล้วนะครับผมจริงๆที่ผมไม่ใส่ชุด
แน่นอน
diamond เพราะว่าชุดนี้มันมีเอฟเฟกต์ดีกว่า diamond เนาะแต่แค่ว่า diamond ก็อาจจะกันดีกว่านะโอเคก็ได้ผมกินแอปเปิลแล้วก็ปลายาไมโครชิปเลยนะครับผม โอเค
อุ้ย ไปทาง
อย่าเพิ่งยังไม่เริ่มโอเคก่อนจะไปเริ่มกันนะคนอย่าลืมกดไลค์และ
เฮ้ยมันมันหลุดออกมาโอ้โห
subscribe พวกเราสองคนนะครับผม
เออข้างล่างเต็มเลย
โอเคเริ่มเลย มาสู้พริกไทยเลยโอ้โหพริกไทยอย่างเยอะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตาย ร้านอาหารหมูอะ
บอยระเบิดเต็มเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ โอ้ถ้าตายคือเพนะอย่าตายนะตายคือเพนะถ้าเราตายอ่ะ
เมื่อกี้กูไม่ตายเลยเชื่อกูป่ะ
มึงตายแล้วแต่กูยังไม่ตาย โอ้ยพริกไทยเต็มเลยโอเคโอ้โห โอ้โหเศษมันอย่างเยอะเลยอะเราต้องฆ่าของเราจะชนะนะครับแต่เราห้ามตาย พริกไทยอือหือเรียบร้อยลามะพ่นใส่กูเหรอพ่นน้ำลายเหรอลายมามะ พ่นน้ำลายพ่นน้ำลายสู้กับลามะเลยด้วยเนี่ย
สู้ในน้ำไปสู้ในน้ำไปมันจะมาระเบิดไม่ได้เลย
เฮ้ยอย่าตายชิบหายแล้ว อ้ากูตาย
เรียบร้อยกูเป็นคนฆ่ามึงเองแหละเพื่อนจบ
เราแพ้เหรอหมดยังอ่ะ
หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วหมดแล้ว
อ่ะ ถ้าหมดแล้วเราก็มาสู้กันต่อเลยมั้งมึงยิงธนูมึงโกงมั้งกูไม่มีธนูโอ๊ย
มาดิมา ไอ้ฆาตกร
ขอเวลานอกขอเวลานอกขอวางพริกไทย ขอวางพริกไทย
เออ
โอ้
ไก่ไม่สวยกดตุ๊กตาพูดในใจ
โอเคนะครับยังไงสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์
แย่งหมดกูอะ
subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้เราก็ถามว่าแพ้กับพริกไทยไหมแล้วก็แค่ตายกันคนละรอบเองมั้ง
มาประสามสี่ครั้งเอง
เพราะว่าพริกไทยเราโหดมากเลยนะถึงมันจะตายเร็วก็เถอะแต่ว่าแบบระเบิดของมันนี่แบบสุดยอดมากเลยนะส่วนสู้กับบอยก็ใครชนะดี เราชนะอีกดีไหม
ผมผมโกงอ่ะคุณใช้เช่นอย่างพริกไทยอ่ะแย่ว่ะ
โอเคผมก็ชนะไปนะไปเจอคลิปหน้าผมบ๊ายบายกดไลค์กด
แย่ที่ไหนเลยเคจิเกน่า
subscribe ให้เราสองคนด้วย